สวัสดีพี่น้องชาวสวนถั่วทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ถั่วใบเหลือง ใบด่าง หรือที่เราเรียกกันว่าไวรัสถั่ว เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ พร้อมวิธีการป้องกันและแก้ไข ว่าจะมีวิธีแก้ไขได้ยังไง หรือป้องกันได้แบบไหนบ้างนะครับ โรคถั่วใบด่างใบเหลืองเนี่ย มันเพิ่งจะมีมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด มาพร้อมๆกับโควิดที่มาระลอกแรกนะครับถ้าพี่น้องจำกันได้ ถั่วใบเหลืองก็เริ่มมาเช่นกันนะครับ โรคแปลกๆมันเริ่มมี แล้วมันก็หายไปพร้อมๆกันกับโควิดเหมือนกันครับ หายไปได้หลายปีแล้ว แล้วก็เริ่มกลับมาอีกครับปีนี้ เริ่มมีเริ่มเป็นนะครับ วิธีการหรือแนวทางการป้องกันเนี่ย ป้องกันได้อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันเป็นเยอะแล้วเนี่ย มันรักษายาก ถามว่ามันรักษาได้ไหม วิธีการรักษาเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ คือเรียกกันว่าแทบจะไม่ได้เลย ป้องกันเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ เริ่มจากถั่วมันงอกขึ้นมาจากดินเนี่ย พอมีใบจริงสัก 2-3 ใบ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ไอ้เมล็ดไหนที่มันไม่ดีเนี่ย เมล็ดที่มันไม่สมบูรณ์ ที่มันติดเชื้อติดโรคมาเนี่ย มันก็จะเริ่มหนึ่งมันไม่สมบูรณ์นะครับ สองถ้าเราเห็นว่าใบมันเริ่มแปลกๆ ใบมันเริ่มออกสีด่างสีเหลือง คือใบมันไม่เป็นธรรมชาติ ใบมันไม่เขียวแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ แล้วก็ความเจริญเติบโตก็ไม่เหมือนต้นอื่น ให้เราถอนทิ้งทันทีนะครับ ถอนทิ้งก็เอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ ไปไกลแปลงปลูก อย่าทิ้งตรงนั้นนะครับ เพื่อตัดเอาวงจรของเชื้อโรค เพราะเราไม่แน่ใจว่าไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยมันจะลุกลามไปอีกเยอะไหม ถ้าเราปล่อยไว้ทิ้งไว้ในแปลงปลูกนะครับ อันนี้คือแนวทางปฏิบัติในเบื้องต้นนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราหยอดเมล็ด หลายท่านก็หยอด 3 เม็ดนะครับ เหลือไว้ 2 บางท่านก็จะหยอด 2 เม็ดเหลือไว้ 1 ต้น เผื่อถอนไอ้ต้นไม่สมบูรณ์ออกหรืออย่างนี้แหละครับ ถ้าเราเจอไอ้ต้นที่มันเหลืองให้รีบถอนออกนะครับ กรณีที่ 2 ถ้าไอ้ตอนยังเล็กๆเนี่ยประมาณ 10 กว่าวัน 15 วัน 20 วัน มันยังไม่มี มันยังไม่เป็น มันยังไม่เห็นนะครับ ไอ้จำพวกใบด่างใบเหลืองเนี่ย มันจะไปเป็นอีกทีหนึ่ง ตอนถั่วเราอายุประมาณสัก 20 กว่าวันขึ้นไปหรือ 1 เดือนเนี่ยนะครับ ใกล้ๆจะเห็นดอก มันจะเริ่มเห็นมันจะเริ่มเป็นครับไอ้ใบด่างเนี่ย ก็ใช้วิธีการด้วยการ ตัดทิ้งหรือถอนทิ้งเหมือนกันนะครับถ้ามันยังไม่เยอะนะครับ ให้พยายามทำแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้ในการป้องกันในเบื้องต้นนะครับ การป้องกันอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการฉีดพ่นสารกำจัดแมลงโดยทั่วไปนะครับ วิธีนี้ เราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องทำบ่อยครั้งนะครับ สัก5วันครั้งหรือ7วันเป็นอย่างช้านะครับ ให้พี่น้องฉีดพ่น ให้มันทั่วใบนะครับ จำพวกสารกำจัดแมลง โดยเฉพาะจำพวก เพลี้ยปากดูดนะครับเพลี้ยตัวอ่อน จำพวกหวีขาว จำพวกไรขาวไรแดงนะครับ โดยเฉพาะ ไอ้เพลี้ยดำเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าเพลี้ยตัวอ่อนและก็หวีขาว เป็นพาหนะ นะครับ นำเชื้อโรค ใบด่าง ใบเหลือง มาสู่ถั่วของเรานะครับ ถามว่ามาจากที่อื่นแหล่งอื่นมีไหม มันก็มีส่วนมาจากเมล็ดพันธุ์ปนเปื้อนมาก็มีส่วนนะครับ จากดินจากอากาศ คือมันมีส่วนทั้งหมดนะครับ แต่ที่เขา วิจัยมานะครับ ชัดๆเห็นกันก็คือ มาจากหวีขาวมาจากจำพวกเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ นำพาซึ่งเชื้อไวรัสใบเหลืองใบด่าง ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวพริก มะเขือ ฟักทองแตงร้าน จำพวกพืชอื่นๆทั้งหมดนะครับ มาจากจำพวกหวีขาวและ เพลี้ยตัวอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยาที่รักษากันจริงๆมันยังไม่มีนะครับ ก็ทำได้ด้วยการป้องกัน ถ้าเป็นสูตรของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ นมจืดครับ1กล่อง ผสมไปกับ สารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงเนี่ยทุกรอบ ที่ผมฉีดนะครับ ทุกรอบ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็ สลับกันกับน้ำหมัก น้ำขี้เถ้านะครับ ที่ผมเคยลงคลิปให้กับพี่น้องเห็น ถั่วของผมเนี่ย ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นมานานแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ใช้สูตรนี้ ผมก็ลงไปหลายคลิปนะครับแนะนำให้พี่น้อง เอาไปใช้ดูเอาไปทำดูก็ไม่ทราบว่า ได้ผลกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับเพื่อนบ้าน ที่ทำสวนใกล้ๆกันนะครับผมก็แวะไปดู พี่ก็บอกว่าได้ผลนะครับ ก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่า มันยังไม่มียารักษา ส่วนยาที่มีวางขายตามร้านหรือโฆษณาขายตามเพจ มันก็เป็นแค่ยาป้องกันนะครับ เป็นยาต้านไวรัสนะครับ ยังไม่ใช่ยารักษา ถ้ามันเป็นจริงๆแล้วเนี่ย รักษายากนะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้น ก็ทำตามที่ผมแนะนำไปในเบื้องต้นนะครับ คือการถอนทิ้ง ตัดทิ้งนะครับ ถอนรากถอนโคน ถ้ามันยังไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ามันลามเยอะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องถอนแล้วครับ ยังไงมันก็ไม่หายนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งสวนแล้ว ทำใจได้อย่างเดียวนะครับ คือถอนใจและทำใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม บ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตร คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ป้องกันได้อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันเป็นเยอะแล้วเนี่ย มันรักษายาก ถามว่ามันรักษาได้ไหม วิธีการรักษาเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ คือเรียกกันว่าแทบจะไม่ได้เลย ป้องกันเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ เริ่มจากถั่วมันงอกขึ้นมาจากดินเนี่ย พอมีใบจริงสัก 2-3 ใบ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ไอ้เมล็ดไหนที่มันไม่ดีเนี่ย เมล็ดที่มันไม่สมบูรณ์ ที่มันติดเชื้อติดโรคมาเนี่ย มันก็จะเริ่ม 1 มันไม่สมบูรณ์นะครับ 2 ถ้าเราเห็นว่าใบมันเริ่มแปลกๆ ใบมันเริ่มออกสีด่างสีเหลือง คือใบมันไม่เป็นธรรมชาติ ใบมันไม่เขียวแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ แล้วก็ความเจริญเติบโตก็ไม่เหมือนต้นอื่น ให้เราถอนทิ้งทันทีนะครับ ถอนทิ้งก็เอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ ไปไกลแปลงปลูก อย่าทิ้งตรงนั้นนะครับ